เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับ หัวหน้าซูเป็นไง
ครับจิ๊บ
หัวหน้าจิ๊บจิ๊บใช่ไหม
แบบนี้
พิชิตเขาลูกนี้แล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคเยี่ยม เกม ฝนตก จ้าเป็นยังไงบ้างจ้า เป็นไงเปียกไหมล่ะ ฮะ โทรศัพท์เจ้าละโอ้ยเปียกหมดแล้ว
ชีวิตกลางดงกลางป่า
เป็นไง เปียกหมดสิครับ
รออะไรครับพี่น้อง
เป็นไงเป็นไง
รอแล้วครับพี่น้องฝนตกหมดแล้วเปียกหมดเลย
เป็นไงอยู่ได้ไหม
ผมอยู่ได้
ชีวิตแบบนี้มันเป็นไง
มีรสชาติ
รสชาติที่สดชื่นนะ เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
โหเปียกกันไข่
สังคังเริ่มมา
มัวแต่นอนดูโทรศัพท์ฝนตกมึนทิพหาย
ชีวิตแบบนี้เป็นไงพี่
ฮะ
เป็นไงพี่ บรรยากาศ
มีตัง100 ล้านอ่ะ หาแบบนี้ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เพราะคนมีตัง100 ล้านเขาไม่ทำแบบนี้
ไม่มีนะคนที่มีตังค์100 ล้านเขาไม่มาทำอย่างนี้เดี๋ยวไปดูพี่น้องเราที่ ฝนตกมันจะอยู่กันยังไงเดี๋ยว ไปสัมภาษณ์ก่อน <laughs> เคโล
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับ
อะไรของเขานี่เคโล
อะไรครับ
อะไรของเขานี่เมื่อไรจะเสร็จ
ไม่เหลือแล้วครับเปียกหมดแล้วครับ
เปียกหมดแล้วชิบหาย
เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ที่เรียบร้อยคืออะไรเปียก เป็นไงนะ
โอ้สบายสบายชิวๆครับ
ชิวๆเหรอ
อากาศเย็นดีนี่อยู่สบายเลย
เย็นเพราะอะไร
อ๋อเย็นเพราะฝนตกหนักครับผม
โอ้โหสองคนนี้คือแบบ จะกินกันแล้วใช่ไหมเนี่ยบรรยากาศ
เปียกครับ
มัน
บรรยากาศโคตรดีนะ
มันดีนะว่าตอนนี้ฝนตก
ฝนตก
ครับฟ้าไม่เป็นใจครับ
ฟ้าไม่เป็นใจเลย เฮ้ยเรารสชาติของการทำงานนะ โอเคนะ
ปกติสามจังหวัดครับ
ปกติใช่ไหมเนาะเราอยู่ได้นะเราทำได้นะ
ได้ครับแต่ตอนนี้ต้องกลับไปนอนบ้านแล้วครับ
นี่ก็จะนอนบ้านอย่างเดียวเลยอะ อะไรนะดอกขี้เหรอ
นกกระเละ
บอกพี่น้องในสามจังหวัดเลย ว่าเราอยู่สบายดี
สบายดีครับ
ไม่ใช่ให้พูดไทย
พูดอะไร
ให้พูดภาษาท้องถิ่นนะ
อ๋อ
มาลายู
พูดมาลายูเจ๊ะมาลายู
Duduk molek.
สบายดีนะ
สบายดี
โอเค เราอดเพื่อใครครับ เพื่อพี่น้องสามจังหวัดเนาะ
ครับ
พี่น้องสามจังหวัดนะโอเคนะ เยี่ยม
โอเคครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคบาย
โอเคเยี่ยมโอเค เยี่ยม <laughs> นี่คือชีวิตจริงในการทำงานนะครับ ก็พักอาศัยกันอยู่แบบนี้ แล้วก็เวลาฟ้าฝนก็นี่แหละ ก็จะเปียกแบบจ่าใช่ไหมถ้ากางเต็นท์ไม่ทันนะ <laughs> นะฝนฟ้าก็จะมาแบบอย่างนี้นะ กางเต็นท์ไม่ทันแน่นอน ถ้าใครพร้อมก่อนก็ใครเร็วก็ไม่เปียกนะครับ แต่ช้าก็นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ ก็คือความเป็นอยู่จริงความเป็นอยู่จริง ๆ นะครับ นะ ในการปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ แต่ก็สุขสบายดีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ สุขสบายดีไม่เป็นไรพวกเราทำเต็มที่นะครับสวัสดีครับ ผม Sor Ruk ครับ